สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมนะวันนี้ก็อยู่กับผม SeeKerTV อีกแล้วนะฮะวันนี้ก็อยู่ในแบบ Grow a Garden นั่นเองนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมก็จะพาทุกคนนะมาดูวิธีการ บัคนะครับนะล็อกขานั่นเองนะครับนะแบบเดิมเลยนะครับเห็นไหมก็จะเป็นแบบน้องเห็ดนะครับทุกคนมีน้องเห็ดแล้วก็ไอ้พวกคาบิบาร่าอะไรอย่างงี้นะตัวหรือว่าตัวสัตว์เลี้ยงที่มันไม่มี cooldown นะครับแต่มันจะสามารถที่จะทำบัคล็อกขาได้นั่นเองนะครับทุกคนดูดิเฮ้ย โอ้ยนิ่งเลยครับน้องโอ้น่ารักเลยเห็นไหมดูดิ <laughs> แต่ว่าไอตัวที่มันมี cooldown แล้วมันก็จะไม่ล็อกขาแบบนี้นะครับเพราะกบมันโดดแล้วทุกคนมันเลยล็อกขาไม่ได้ครับผมเนี่ยผมล็อกเล่นนะทุกคนเอามันกบมันมี cooldown ฮะเนี่ยไอพวกที่มี cooldown แบบเนี้ยเนี่ยเห็นไหมทุกสิบห้าวิอะไรอย่างงี้นะมันจะไม่สามารถทำบั๊กได้นะครับผมนะทุกคนซึ่งแต่ถ้าเป็นพวกคาบิบาร่าอะไรอย่างงี้นะฮะสามารถที่จะทำบั๊กได้นะเดี๋ยวผมจะเอามาให้ดูคาบิบาร่า คาบิบาร่าก็ดีเหมือนกันนะใครที่อยากทำบั๊กนะครับนะก็เอามาทำแบบให้มันอยู่กองๆกันแล้วก็จะได้เลเวลเยอะๆอะไรประมาณนี้ใช่ไหมโอเคเดี๋ยวผมจะเอาแบบ golden มาเลยละกันนะ นี่ อันนี้ตอนแรกก็ยังเดินแบบนี้นะครับนะทุกคนเดี๋ยวผมจะทำการแบบสลับส่วนกันแล้วกันนะเดี๋ยวทำบั๊กใหม่ให้ดูเลยง่ายๆนะครับ อุ้ยอันนี้มันเซต เห็ดอยู่แล้วนี่หว่าโอเคนี่มีคาบิบาร่าด้วยนะครับทุกคนเดี๋ยวจะให้ดู อ่าตรงนั้นใช่ไหมมีคาบิบาร่านะทุกคนต้องมีไอ้เจ้านี่นะครับนะนกหวีดนะครับนะซีบ้านั่นเองนะครับผมนะทุกคนวิธีการหานะก็หาได้จากร้านค้าตรงนี้เลยนะครับทุกคน เนี่ยร้านค้าตรงนี้เลย นี่ตรงนี้นะครับนะหรือไม่ก็หาจากตรงนี้ปะผมไม่แน่ใจว่ามันหาได้หรือเปล่านะครับ เหมือนจะได้ปะ เฮ้ยไม่ได้วะเออไม่ได้ฮะก็ต้องรอ restock มาอย่างเดียวนะทุกคน <laughs> โอเคเดี๋ยวผมจะทำให้ดูว่ามันทำยังไงฮะ ก็อันดับแรกนะครับนะผมแนะนำให้แบบ รอให้มันอยู่รวมๆกันนะครับนะทุกคนแล้วค่อยเป่านะมันจะได้แบบว่าอยู่รวมกันนะทุกคนเดี๋ยวผมจะสลับสวนนะเวลาสลับสวนมันจะอยู่กองๆกันอยู่ตรงกลางแบบนี้นะทุกคนเห็นไหม เออแล้วค่อยเป่าทีเดียวนะโอเคเดี๋ยวผมจะสลับสวนอีกรอบหนึ่ง โอเคฮะ รอรอคาบิบาร่ามาโอเคแล้วก็เป่าเลยครับผม เห็นไหมเห็นไหมมันจะวิ่งมารวมกันนะ แล้วก็ค่อยๆไล่ต้อนมานะค่อยๆไล่ต้อน ฟิวฟิวประมาณนี้ค่อยๆไล่ต้อนแล้วเราก็ออกมาเลยครับ โอเคพอพอมันหยุดเดี๋ยวมันก็หยุดเองนะครับทุกคนนี่นี่ดูดิค่อยๆไล่ต้อนมันให้มันอยู่รวมๆกันนะ เอ้า เอ้ยมันเดินอยู่ อ๋อนี่ไงนี่ไงหยุดแล้วหยุดแล้วทุกคน <laughs> แต่มึงไม่หยุด มึงไม่หยุดทำไมนอกสวนวะ อ๋อตัวนี้ตัวนี้แบบอยู่ห่างนะครับทุกคนมันไม่อยู่ทำไมนอกสวนอ่ะอันนี้ก็แล้วแต่เรานะว่าเราเราต้อนมันยังไงนะครับทุกคนดูดิ <laughs> ไม่มาหยุดเลยนอกสวนวะ เออนะถ้าเป็นน้องเห็ดก็ปลูกไว้มุมมุมนี้ได้เดี๋ยวมั้งแต่ถ้าเป็นคาบิบาร่านะครับนะทุกคนถ้ามันอยู่รวมกันอย่างนี้นะมันก็จะได้รีวิวด้วยนะทุกคนผมบอกเลยว่าโคตรดี โอเคเดี๋ยวผมจะลองดูดิมันจะได้รีวิวปะ เนี่ยได้ฮะทุกคนเห็นปะ ดูดิ ดูดิ อันนี้เอ่อเหตุผมหิวศูนย์นะทุกคนมันจะไม่เพิ่ม เอ็กซ์ พี นะแต่ว่านี่มันเพิ่มแสดงว่าอ่าคาบิบาร่าทำงานนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวผมจะลองเป่าให้ดูอีกรอบหนึ่งครับ ไปเลย เนี่ยเราก็ค่อยๆต้อนมันนะฮะต้อนให้มันอยู่ประมาณแบบ ที่เราต้องการนะทุกคนเอาง่ายๆ โอ้ยแต่มันวิ่งขอบสวนเลยอะ ต้อนมัน เฮ้ยตรงนี้ได้อยู่โอ้ยแต่มันเดินเลย เดินเลยอีกแล้ว <laughs> โอ้ยากนิดนึงนะครับนะทุกคนเพราะว่ามันอยู่แบบขอบสวนเลยโอ้โหแต่ผมเหลือนกหวีดแค่อันเดียวแล้วเลยทุกคน เนี่ยประมาณนี้เห็นปะอยู่ขอบสวนนะครับ โอ้ห่างอีกตัวหนึ่ง แม่งเลยแต่ถ้าเป็นคาบิบาร่านะครับมันก็จะแบบเพิ่มรัวๆเลยนะครับทุกคนย้ำนะว่า ตัวที่สามารถทำบั๊กได้ก็คือตัวที่มันไม่มี cooldown นะครับทุกคนเห็นไหมจะเป็นแบบเป็นแบบความสามารถติดตัวแบบนี้เลยนะก็สามารถที่จะทำได้นะครับทุกคนเออ โอเค เอาอีกรอบไหมอีกรอบสุดท้าย ผมขอรีก่อนแล้วกันนะรีดีก่อนนะผมอยากทำให้มันแบบอยู่พอดีเป๊ะเลยตรงกลางแบบ เดี๋ยวอยู่อยู่ในสวนนะเอาง่ายๆอันนี้มันอยู่แบบ ห่างเกินนะทุกคน คาบิบาร่าไม่ต้องละ หามุมก่อนทุกคน เฮ้ย ไอตัวนี้ไม่ยอมขยับ ไอตัวนี้ยังไม่ไอตัวนี้ยังไม่ยอมขยับเลยทุกคน แป๊บนึง เดินได้แล้ว เอาคาบิบาร่าด้วยก็ได้ ลองดูรอบสุดท้าย ว่าผมจะ <laughs> สามารถทำได้หรือเปล่านะครับทุกคน เอาจริง ผมไม่แน่ใจว่าเป่านอกสวนได้เปล่านะ ผมไม่อยากจะเสี่ยงอ่ะเพราะเหลืออันเดียวฮะ ลองเป่าในสวนนี่แหละ หามุมดีๆ เป่าเลย เนี่ยอ๋อมันวิ่งกระเจิงเองครับผมนะฮะ เอ้ยเอ้ยเอ้ย วิ่งดักหน้าได้ไหม อ๋อเราไม่สามารถต้อนได้อะมันมันวิ่งมั่วเองฮะทุกคน เฮ้ยอันนี้สวยเนี่ยโอ้แต่แม่งเดินเลยอีกแล้ว <laughs> โอเคก็สำหรับบั๊กนี้ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับไอตัวนั้นไม่ติดบั๊กไงเออเพราะว่าผมไม่ได้ต้อนนะผมวิ่งมั่วนะต้องพยายามแบบวิ่งต้อนมันด้วยนะครับทุกคนดูดิไอสองตัวนี้คือผมวิ่งวิ่งสวนมันไงไปเลยแบบไม่ติดบั๊กฮะก็จะมีส่วนน้อยที่ติดบั๊ก ก็ประมาณนี้นะครับผมนะวิธีการทำเอ่อบั๊กล็อกขานะครับทุกคนเห็นไหมยืนนิ่งเลยทุกคน ไอสองตัวนั้นมันเป็นมันไปนิ่งตรงนู้นนี่หว่า <laughs> อย่างที่ผมบอกฮะก็ต้องต้อนมันดีๆก็แล้วกันนะครับนะแต่ตอนนี้คืออันนี้ของผมหมดละ เขาเรียกนกหวีดหมดละทุกคนใครที่มีนกหวีดเยอะๆก็ลองลองเล่นดูนะนกมันต้องเป็นแบบเอ่อตัวสัตว์เลี้ยงที่ไม่มี cooldown นะย้ำนะครับทุกคนไอ้พวกแบบบอนโต้ก็ได้เหมือนกันนะไอ้ที่แบบฟักไข่ใหญ่นะครับก็ได้เช่นกันนะฮะ นี่ส่วนใหญ่ก็ประมาณนี้ โอเคสำหรับคลิปนี้นะฮะก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับนะวิธีการบั๊กก็ง่ายๆนะครับอย่างที่ผมบอกเลยเป่านกหวีดแล้วก็ตอนตอนให้มันแบบดีๆก็แล้วกันนะคะให้มันอยู่รวมๆกันนะครับผมนะทุกคนแต่อันนี้คือผมแบบลองลองอะไรแปลกใหม่ไงทุกคนได้ดูนะว่าถ้าเราวิ่งสวนมันจะเกิดอะไรขึ้นนะสรุปแม่ง แตกกันกระเจิงเลยทุกคนเนี่ยโอเคนะสำหรับคลิปนี้นะก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับผมนะฮะก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนแล้วกันนะฮะแต่ก่อนที่จะไปนะผมฝากสปอนเซอร์ผมหน่อยกันแล้วกันนะฮะร้าน Nemo Shop นะบริการขายสัตว์เลี้ยงโหดๆเทพๆนะใน map Grow a Garden นั่นเองนะน้องเห็ดก็มีนะมองเลยว่าน้องเห็ดโคตรดีนะไม่มี ให้หาอีกแล้วนะครับนะก็สามารถที่จะหาซื้อได้ร้าน Nemo Shop เลยนะครับนะร้าน Nemo Shop ยังมีบริการรับ gift game pass นะทุก map เลยนะฮะก็ลองเข้าไปดูกันได้นะครับในลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับผม bye